สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ NRMJournal ค่ะ วันนี้เราอยู่กับวิดีโอ Setup Bullet Journal เดือนพฤษภาคมค่ะ ในเดือนนี้เราจะมาเซตกันด้วยโดยการใช้วาชิเทปกลุ่มนี้นะคะ อันนี้เป็นวาชิที่ซื้อมาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกุมภามีนา แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสใช้สักที จริงๆตั้งใจจะทำว่าแบบธีม mermaid ดีไหมนะ เพราะว่าตัววาชิเทปมันมาเป็นแบบธีม mermaid เกล็ดๆหน่อยๆ แล้วก็มีอันหนึ่งเป็น mermaid ตัวน้อยๆ mermaid <laughs> นางเงือกนะคะ แต่ทีนี้คิดว่าน่าจะใช้เวลานานเกินไป เพราะว่าตอนที่กำลังตัดเนี่ย ก็เป็นวันที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว เดือนนี้เรามากระชั้นชิดค่ะ นั้นจะมาเริ่มกันเลยที่หน้าแรก หน้านี้นะคะ ตั้งใจทำเป็นหน้าปกเดือนพฤษภาคม ก็ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าแปะ แปะทุกๆสีเลยที่อยู่ในเซตเรียงเอาไว้ด้วยกันจะได้แบบสวยๆ เพราะว่าพอถือเทียบกันแล้วเราว่ามันสวยดี ก็กะกะดูว่าเออเอาสีไหนก่อนดีนะ แล้วก็แปะไปค่ะ ประเด็นคือพอแปะไปสักพักหนึ่ง ไม่ชอบอ่ะทุกคน <laughs> คือตัวตัวเทปอะโอเคนะ พอเขียนเมเสร็จปุ๊บ ฮือเขียนเบี้ยวอ่ะ คือเพิ่งทำงานเสร็จทุกคนข้าว ข้าวก็ยังไม่ได้กินแล้วก็มานั่งเสร็จแล้วก็เออ เบี้ยวจ้ะ ณ จุดนี้คือเราก็ถามตัวเองว่า มันจะยังเป็นหน้าปกได้ใช่ไหมนะหน้านี้ แล้วก็เลยได้แหละ แล้วก็แปะวาชิเทปต่อค่ะ กะว่าทำเป็นกรอบน่าจะโอเคอยู่ ทีนี้ทุกคนแปะไปแปะมา เรารู้สึกว่ามันรกแล้วก็สีมันตีกันมากๆ มันเป็นวาชิเทปที่เป็น อ่า เป็นกระดาษฟอยล์มีสะท้อนแสงวิ้งวิ้งอะค่ะ แล้วพอหลายๆสีอยู่ด้วยกันมันวิ้งแสบตามาก แล้วก็ ก็เลยตัดสินใจว่าหน้านี้จะไม่ใช่หน้าปกนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าคล้ายๆกับว่า เบนดัม อ่า เราตั้งชื่อหน้านี้ว่า things I want to do ก็คือเขียนไปเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยมีอะไรที่อยากทำมั่ง เพราะว่าในเดือนเมษาที่ผ่านมามีงานแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ทำแต่งานอย่างเดียวพิมพ์ paper ยาว เพิ่งจะพิมพ์เสร็จ เพิ่งจะส่งเสร็จเลย ก็เลย โอเค หน้านี้จะเป็นหน้าที่จะมาเขียนว่าในเดือนนี้เนี่ยเราอยากทำอะไรบ้าง แล้วก็ไหนๆก็เป็น May เนาะ ก็เลยเขียนเป็น quote เล็กๆต่อข้างหลังว่า May this month fill with joy ขอให้เดือนนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็เปิดไปหน้าใหม่ค่ะ ทำหน้าปกใหม่อีกรอบหนึ่ง โดยที่ในหน้าปกรอบนี้นะคะ เราจะยัง ไม่แปะวาชิเทปก่อน เราจะเขียนก่อนค่ะ แล้วก็เลยเขียน calligraphy เมใหม่ แล้วก็ มืออ่อนอีกแล้วค่ะ หางตวัดเบี้ยว แล้วก็เลยปล่อยวางละ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยทำเป็นหน้ารายเดือนค่ะ โดยที่รายเดือนในเดือนนี้เป็นปฏิทินตารางอีกแล้ว แต่ว่าแทนที่จะใหญ่ควบสองหน้าเหมือนเดือนที่แล้วที่รู้สึกว่ากินกระดาษไปหน่อย แล้วก็ใช้ไม่ค่อยคุ้ม เดือนนี้ก็เลยตีเป็นหนึ่งหน้าเต็มๆให้เป็นปฏิทิน แล้วก็มันก็จะมีช่องเหลือที่เป็นช่องว่างๆอยู่ที่ไม่ใช่วันที่ ก็กะว่าเดี๋ยวค่อย แปะวาชิเทปเพิ่มหรืออาจจะวาดรูปลงไปค่ะ เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง ตอนนี้ก็ปล่อยเอาไว้ก่อน เขียนหัวตารางด้วยวัน ในแต่ละสัปดาห์ ช่วงนี้คือเราจะเริ่มด้วยวันจันทร์ตลอด เพราะว่า ปฏิทินในเครื่องแล้วก็ ในคอมเป็นวันจันทร์หมดเลย ก็เลยตามเลยละกัน อันนี้ก็คือหน้าของ หน้าปกนะคะ ตอนที่ยังไม่แปะวาชิเทป แล้วก็นึกว่า เอ๊ะ เราจะแปะยังไงดี ไม่ให้มันซ้ำรอยเดิมกับหน้าที่แล้ว เราก็เลยเลือกมาแค่สองสีค่ะ ก็คือสองอันนี้ที่เป็นลายเกล็ด หน้าที่แล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันรก น่าจะเป็นเพราะคำว่าเมเป็นสีน้ำเงินด้วย ก็เลย ไม่ค่อยตัดกันเท่าไหร่ หน้านี้นะคะ ก็คือเป็นทำแบบง่ายๆเลย แปะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็เหลือที่ตรงกลางเอาไว้เป็นเม เราแปะสามเหลี่ยมเบี้ยวค่ะ แต่ว่า ปล่อยเลย <laughs> ทำเลยแล้วไม่ ไม่เอาแล้ว ไม่ ตอนแรกกะว่าแบบจะต้องเพอร์เฟกต์ พอ พอละจ้ะ ก็แปะสลับสีกันนะคะ ระหว่างที่เป็นเกล็ดปลากับสีเขียวคลื่นๆ แล้วก็แปะถมจนเต็ม หลังจากนั้นก็ เล็มตัววาชิเทปที่มันเกินขอบออกมาออก แล้วก็จะได้หน้าปกวิ้งวิ้งสวยงามแบบนี้นะคะทุกคน คือหน้าเนี้ยเราชอบมากเลยตอนนี้มันสวยมาก มันวิ้งวิ้ง แล้วก็ปฏิทินก็ดูเรียบเรียบ ดูเรียบหรูขึ้นมาเลยค่ะ เทียบกับหน้าที่แล้วที่ดู งงงรกๆ หน้าถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของ tracker tracker ในเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นตารางใหญ่เลยเนาะ แล้วก็ เราค้นพบว่า พอเราเอา exercise tracker ที่แบบ แท็กออกกำลังกายไปรวม เราไม่ ไม่ค่อยได้ออก เราไม่รู้ว่าเพราะว่าเราเอาไปรวม หรือว่าเพราะงานมันเครียด ก็เลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะ เดือนนี้ก็เลย กลับไปเหมือนกับ คล้ายๆกันกับของเดือนก่อนหน้านู้น เดือนกุมภาเดือนมีนา ที่เป็น tracker ทางด้านซ้าย แล้วก็เป็น แท็กใหญ่แท็กเดียวที่เป็นออกกำลังกายทางด้านขวา อันนี้ก็คือเราแปะวาชิเทปนะคะ เป็นหัวข้อเอาไว้สำหรับแต่งลายหัวข้อ แล้วอันนี้ มันไม่ มันเบี้ยวค่ะ ก็เลยแกะแล้วก็แปะใหม่ แล้วก็เขียน สิ่งที่จะ track เอาไว้ตรงกลางระหว่าง วาชิเทปที่แปะไว้แล้ว ก็จะมีข้างบนจะเป็น tracker รวมที่จะเป็นทรงตารางเหมือนเดิม อันตรงกลางก็จะเป็น track ชั่วโมงเล่นมือถือกับ จำนวน to do ที่ทำสำเร็จในแต่ละวันเหมือนเดิม แล้วก็อันล่างสุดเป็นชั่วโมงการนอนค่ะ เราลด ชั่วโมงการนอนให้มัน เล็กสั้นลง เพราะว่าเราค้นพบว่าตั้งแต่ work from home มาเนี่ย เรานอนไม่เคยต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงเลย ดังนั้นแกนกราฟก็เลยเริ่มที่ ห้า จนถึง สิบ ชั่วโมง ด้านบนนะคะที่กำลังเขียนอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น tracker อ่า ฝึกวินัยให้กับตัวเอง ก็เขียนวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นกิจกรรมที่อยากจะฝึกวินัยกับตัวเอง ในเดือนนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะเขียนทุกวัน เพราะว่า เดือนที่แล้วก็เขียน พิมพ์ พิมพ์งานทุกวัน ฉะนั้นเดือนนี้ก็ตั้งใจว่าจะพิมพ์อีกเช่นกันค่ะ ยังมีอีก paper ให้ทำ แต่ว่า deadline ไม่กระชั้นเท่าอันนั้น แล้วก็มี thesis ที่ต้องเริ่มร่างแล้ว ตอนสมัครเรียนมาไม่คิดว่าจะพิมพ์เยอะขนาดนี้ <laughs> ก็จะเป็นงานพิมพ์สลักนะคะ ด้านขวาที่เขียนอยู่ตอนนี้ก็คือ อ่า tracker ของออกกำลังกาย เราค้นพบว่าพอเห็นมันเป็นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วเราสามารถระบายเป็นช่องๆ ในช่องหนึ่งมันเป็นช่องขนาด สามคูณสาม ช่อง แล้วเป้าหมายของเราคือในแต่ละวันเนี่ยอยากจะออกให้ได้ สามร้อย กิโลแคล ก็ บางที ขัดห้องน้ำเราก็นับค่ะ เราก็ปล่อยให้นาฬิกานับแคลไปได้ ร้อยแคล เราก็จะระบายไป อ่า หนึ่งช่องแนวนอนก็จะเป็นแบบร้อยแคล แล้วก็ค่อยๆสะสมไปให้หนึ่งวันเต็มให้ได้สามร้อย เดือนที่แล้วได้แค่ไม่กี่วันเอง แต่ว่าในเดือนมีนาเนี่ยทำได้ค่อนข้างเยอะ ก็เลยหวังว่าเดือนนี้ พอกลับมาเป็น tracker แบบเดิม เราน่าจะออกกำลังกายได้เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็เขียนน้ำหนักที่จะชั่งในวันที่หนึ่ง แล้วก็น้ำหนักเดี๋ยวมาชั่งอีกทีตอนสิ้นเดือน ดูว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ตอนนี้ปล่อยวางกับน้ำหนักแล้วค่ะ คือได้แตะเลขที่ไม่เคยแตะมาก่อนในชีวิตเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เลยแบบว่าโอเค ต้องต้องออกกำลังกายแล้วนะ ก็หวังแค่ว่า รอบเอวจะลดลงมา แล้วก็กางเกงจะไม่อึดอัดเหมือนตอนนี้ หน้าถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของ reading log หรือว่าบันทึกการอ่านกับบันทึกรายรับรายจ่าย เหมือนกับเหมือนกับเดือนที่แล้วอีกแล้ว ในเดือนนี้นะคะเราตัดสินใจตีกรอบให้กับบันทึกสองรายการนี้ ด้านซ้ายเนี่ยที่กำลังเขียนอยู่คือ reading log ก็คือบันทึกการอ่าน แล้วก็บันทึกรายจ่ายทางด้านขวา ในส่วนของ reading log ก็จะตีเป็นช่องนะคะ เหมือนเดิมวันที่อ่านจบ ไม่ได้สนว่าเริ่มวันไหน นับแค่วันที่จบ อ่านจบเรื่องเรื่องอะไรไป ใครเป็นผู้แต่งแล้วก็ให้กี่ดาว แล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นรายรับรายจ่ายซื้ออะไรวันที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วรวมแล้วเดือนนี้จ่ายไปเท่าไหร่ เราคิดว่าเราจะใส่รายละเอียดย่อยๆในหน้า Daily ค่ะ เดือนนี้เราไม่ได้ทำหน้า Weekly เหมือนเดิม เราปรับมันใหม่ให้เป็นหน้ากึ่งๆ Daily คือคิดมาตั้งแต่กลางเดือนแล้วว่าอยากทำหน้า Daily อยากเขียนเว่นเวอร์รายวันมากขึ้น เพราะว่าที่ที่ที่เตรียมเอาไว้เนี่ยมันไม่พอ แล้วเราก็จะต้องเปิดไปหน้าเบนดัม แล้วบางทีไม่พออีกแล้ว เราก็ต้องไปหยิบสมุดอีกเล่มหนึ่งมาเขียน ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยก็เลยทำเป็นกึ่งกึ่ง daily หน่อยๆ เนื่องจากว่าวันที่หนึ่งกับวันที่สองเป็นเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ เราก็เลยรวมเอาไว้ด้วยกันในหน้าเดียว แล้วก็ในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะให้กระดาษหนึ่งหน้าสำหรับหนึ่งวันเลย ก็เซตเอาไว้หนึ่งถึงวันที่สิบ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอใจไหม กะว่าถ้าสิบวันแล้วไม่ชอบ หรือว่าทำไปสักครึ่งวัน <laughs> ครึ่งสัปดาห์ประมาณที่สี่ที่ห้าเราไม่ชอบเนี่ย เราก็สามารถตีมันให้กลับไปเป็นทรงเดิมกับของเดือนที่แล้วได้ ก็พอมีพื้นที่สำหรับจด daily รายวันมากยิ่งขึ้น แล้วก็กะว่าเวลาซื้ออะไรเนี่ย ก็จดย่อยๆเอาไว้ในหน้ารายวันนี้แหละ แล้วก็รวมยอดเงินทั้งหมดที่จ่ายในวันนี้ไปลงในบันทึกรายจ่ายอีกทีว่าหนึ่งบรรทัดเนี่ยเอาไว้สำหรับหนึ่งวัน ดังนั้นหน้าเดียวก็จะพอค่ะสำหรับบันทึกรายจ่าย กลับมาที่หน้า Daily ของเรานะคะ อันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่เขาเรียกอะไรอะหัวหัวเรื่องของวันอะมันไม่ถูกใจค่ะในหน้าที่แล้ว ในหน้านี้ก็คิดแป๊บนึงแล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยเลยแล้วกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเขียนเป็นภาษาไทย เขียนตัววันเป็นภาษาไทยแล้วอะคำว่าอังคารกับพุธมันทำให้ดูน่ารักขึ้นมา แล้วก็มีไอเดียขึ้นมาว่าแล้วถ้าเกิดเขียนเป็นตัว calligraphy เอาไว้ตรงกลางล่ะ เราก็เลยเขียนเป็น calligraphy ภาษาอังกฤษด้วยปากกาลูกลื่นเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัว เขียนเอาไว้แล้วก็ใช้ปากกาสีเมจิก สีม่วงที่เข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งเนี่ย เขียนชื่อวันเป็นภาษาไทย ทับบนตัว calligraphy ไปอีกทีหนึ่ง คือเราจะเคยเห็นทรงประมาณนี้ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษคร่อมกับตัว calligraphy แล้วก็เอาเป็นภาษาไทยแล้วกัน แล้วก็คร่อมกับตัว calligraphy อีกที อันนี้คือเปิดย้อนกลับมานะคะ แล้วก็เติม calligraphy ลงไป มองผ่านๆแล้วรู้สึกว่าแอบรกเหมือนกัน แต่พอมองดีๆก็ เอ้ย เราว่ามันสวย เราชอบ <laughs> อันนี้ก็เขียน calligraphy ให้กับทุกๆวันที่เหลืออยู่นะคะ Saturday Sunday แล้วก็ Monday หลังจากนั้นก็เขียน วันให้กับแต่ละวัน ก็จะเหมือนกับทุกๆครั้งในการเซต weekly หรือ daily ในเดือนนี้นะคะ ก็จะไม่ได้แต่งเยอะ จะเซตแค่คร่าวๆ แล้วก็จะทำไปแต่งไป แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะมาเปิดผ่านให้ดูกัน อันนี้พอเปิดกลับมาวันที่หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่ามันไม่เข้าพวกกับหน้าอื่นๆที่เซตเอาไว้ ก็เลยเขียน วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ลงไป แล้วก็วาชิเทปที่แปะไปเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าขวางทางเหลือเกิน ก็แกะแล้วก็เอาไปแปะ ที่ตรงรอบๆแทนเป็นการตกแต่งแทนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Set up Bullet Journal ประจำเดือนพฤษภาคม เราชอบหน้าปกหน้านี้มากเลย <laughs> แวววาว หน้านี้คือมองมองไปมันก็สวยนะ แต่คือชอบหน้านี้มากกว่า แล้วก็มีอีกแวบนึงเรารู้สึกว่าเกล็ดๆแอบเหมือนเกล็ดงูยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้คือเปิดผ่านทั้งหมดให้ดูนะคะว่าที่เสร็จไว้ก็จะเป็นเรียบๆอีกแล้ว งานเร่งก็จะมาเรียบๆนะคะ วิธีใช้หน้า Daily ที่เซตเอาไว้สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับของเดือนที่แล้ว เราก็จะมีไทม์ไลน์ที่จดเอาไว้ ที่เอาไว้จดสำหรับแต่ละวัน แล้วก็ในเดือนที่แล้วเนี่ยเรามีพื้นที่สำหรับจดจิปาถะทางด้านขวาเนาะ ในเดือนนี้เราก็จะมีไทม์ไลน์เล็กๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับจดจิปาถะในแต่ละวัน เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ต้องจดเยอะ เท่ากับวันธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า work ไม่ work ก็ในเดือนนี้ถ้าสังเกตจะไม่มีหน้า brain dump แล้วก็จะไม่มีหน้าคอลเลกชันค่ะ เพราะว่าจะเอามาใส่ในรายวันกรอกรายวันแทนเลย ไม่ต้องรวมย่อยหน้าต่างๆที่หายไปก็จะเอามาใส่ใน แต่ละวัน รวมถึง mood tracker ด้วยก็จะมา mood วันต่อวันเลย ไม่ต้องมีหน้าของมันเอง ดูว่า work ไม่ work ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่คนที่ดูกันมาจนจบนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน ก็ ถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้เสียงอาจจะเหนื่อยๆหน่อย เพราะว่าเลยเวลานอนมาพอสมควรแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อ๋อ เรามี Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยกันล่ะ